มีมุมอีกคู่หนึ่งนะครับที่เป็นคู่สมในกัน หมายความว่ามันกลางเท่ากันมีขนาดเท่ากันและเรารู้ว่าสองมุมนั้นเนี่ยอยู่บนด้านเดียวกัน หมายความว่าด้านสีฟ้าจะต้องติดกับทั้งสองมุมนั้นนะ เราจะเรียกความสัมพันธ์แบบนี้ว่า มุมด้านมุม ทีนี้ครับลองดูแบบที่สอง เมื่อกี้เราพูดถึง ด้านมุมด้าน มีด้านหนึ่งคู่ด้านหนึ่งคู่แล้วมุมตรงกลางเท่ากันเรียกว่าด้านมุมด้านทีนี้แบบที่สองครับเป็นมุมด้านมุม มุมด้านมุมเนี่ย มีมุม หนึ่งคู่นะที่เป็นคู่สมในกัน มีมุมอีกคู่หนึ่งนะครับที่เป็นคู่สมในกัน หมายความว่ามันกลางเท่ากันมีขนาดเท่ากันและเรารู้ว่าสองมุมนั้นเนี่ยอยู่บนด้านเดียวกัน หมายความว่าด้านสีฟ้าจะต้องติดกับทั้งสองมุมนั้นนะ เราจะเรียกความสัมพันธ์แบบนี้ว่า มุมด้านมุม นะครับมุมด้านมุม ดูตัวอย่างเนาะ ข้อสามข้อสาม กำหนดให้รูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะครับมีมุม ดี เอ ซี อ่ะลองลากนะ ดี เอ ซี เห็นไหม มันคือมุมนี้ นะครับเท่ากับ บี เอ ซี บี เอ ซี ก็คือมุมนี้ นะครับ เวลาอยากจะรู้ว่ามุมที่โจทย์สนใจคือมุมไหนให้ลากเส้นตามชื่อเลย นะครับเช่นเดียวกันกับมุม ดี ซี เอ อ่ะ ดี ซี เอ มุมนี้ครับ มุมสีแดงนะ กับ บี ซี เอ ครับ บี ซี เอ นี่นะครับสีแดงเหมือนกัน โจทย์ถามว่าสามเหลี่ยม เอ ดี ซี ครับ เอ ดี ซี รูปนี้นะ กับสามเหลี่ยม เอ บี ซี รูปนี้ เท่ากันทุกประการจงพิสูจน์นะครับหมายความว่าโจทย์ข้อนี้เขากำลังให้เรียนพิสูจน์ว่า สามเหลี่ยม สีเขียวนะ สามเหลี่ยมด้านซ้ายมือสีเขียว มันเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยมสีขาวด้านขวา นะครับโอเค เพราะฉะนั้นครับ สังเกตสิ่งที่เรามีก่อน มี มุมสองมุมเนาะและเรามีด้านที่อยู่ติดกันเป็นด้านร่วมจบแล้วเห็นไหม เรียบร้อย เพราะฉะนั้นครับก็เขียนเลย ขั้นกำหนดให้ครับโจทย์บอกอะไรมาบ้าง ดี เอ ซี เท่ากับ บี เอ ซี เนาะ แล้วก็ ดี ซี เอ เท่ากับ บี ซี เอ เนาะ แล้วก็อันแรกเนาะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่จริงๆตัวนี้ไม่ค่อยสำคัญนะครับ เพราะว่าเขาบอกเฉยๆเป็นรูปสี่เหลี่ยม ไม่ได้บอก ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมด้านขนานอย่างเงี้ย ก็ถือเป็นการพูด พูดแบบผ่านๆนะครับ ไม่ต้องเจาะจงก็ได้ โจทย์ต้องการพิสูจน์อะไรครับ ต้องการพิสูจน์ว่า สามเหลี่ยม D อ่า สามเหลี่ยม เอ ดี ซี เนาะ เท่ากันทุกประการครับ กับสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ ขั้นพิสูจน์ ขั้นพิสูจน์นะ ก็เริ่มไล่จากสิ่งที่โจทย์บอกก่อนนะครับ มุม ดี เอ ซี เท่ากับมุม บี เอ ซี ก็คือมุมสีฟ้าใช่ไหม สีฟ้าเท่ากันนะครับ เหตุผลก็คือกำหนดให้ คำว่ากำหนดให้แทนคำว่าโจทย์บอกมานั่นเองนะครับ ทีนี้ต่อมา ต่อมาก็คือมุม ดี ซี เอ เท่ากับมุม บี ซี เอ ครับ ก็คือมุมสีแดง เท่ากัน โจทย์บอกมาก็คือกำหนดให้ และเมื่อกี้ครับ ที่เราแอบทดไว้ เรารู้ว่าด้านสีดำด้านนี้มันคือด้านเดียวกัน แต่ว่ามันอยู่ทั้งรูปเขียว เป็นทั้งฐานรูปเขียว และเป็นทั้งฐานของสามเหลี่ยมรูปขาว เพราะฉะนั้นครับ เราก็จะได้ว่าด้าน เอ ซี จากรูปเขียวต้องเท่ากับด้าน เอ ซี จากรูปขาว เพราะว่ามันเป็นด้านร่วมกัน อาจจะบอกด้านร่วมเฉยๆก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับเช็คเลย มีมุม มีมุม มีด้านที่ติดกับสองมุม เพราะฉะนั้นครับ สามเหลี่ยม เอ ดี ซี จึงเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ โดยให้เหตุผลว่าเป็นมุมด้านมุมโอเคครับ ลองดูข้อต่อมานะครับ ข้อที่สี่ ทีนี้ข้อที่สี่เนี่ยเริ่มแปลกประหลาดขึ้นนิดนึงนะครับ เขาพูดถึงรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมหน้าจั่วคางหมู เออ อันนี้คืออะไรวะ รูปสี่เหลี่ยม หน้าจั่วคางหมูด้วย หรือบางครั้งจะบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่วก็ได้นะสลับกันได้เหมือนกัน มันคืออะไร นะครับ อ่ะอธิบายเพิ่มเติมนะ คำว่ารูปสี่เหลี่ยมหน้าจั่วคางหมูหรือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่วเนี่ยหมายถึง รูปสี่เหลี่ยมครับที่มันมีด้านข้างๆเป็นสามเหลี่ยม เห็นไหมถ้าเรามองดีๆนะ จะคล้ายๆสามเหลี่ยม นี่อย่างเงี้ย โดยที่สามเหลี่ยมสองอันนี้ครับเท่ากันเป๊ะเลย เท่ากันเป๊ะนะ คือมีมุมเท่ากันด้วย มุมเท่ากันอันนี้ก็เท่ากันด้วย แบบนี้ครับเขาเรียกว่าหน้าจั่วคางหมู โอเคเนาะอันนี้คือสมบัติของมันนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าโดยที่ เอ อี เท่ากับ บี อี เอ่อเส้น เอ อี เส้นนี้นะ เท่ากับเส้น บี อี นะเส้นนี้ และมุม ดี เอ ซี ดี เอ ซี มุมนี้ครับ เป็นมุมสีเขียวแล้วกัน เท่ากับ ดี บี ซี มุมนี้นะมุมสีเขียวแล้วกัน จงพิสูจน์ว่า จงพิสูจน์ว่าแล้วมุม เอ ดี อี เอ ดี อี มุมนี้ กับ บี ซี อี ครับ มุมนี้ เท่ากันทุกประการนะครับสองมุมนี้เท่ากันไหม ให้พิสูจน์ว่าสองมุมนี้เท่ากันครับ โอเค ทีนี้ลองดูสิ่งที่มีในมือก่อนนะครับข้อนี้โจทย์เขาให้ใช้ความรู้เกี่ยวกับมุมด้านมุมใช่ไหมแต่ลองพยายามเช็คว่าตอนนี้เรารู้อะไรบ้างแล้ว แน่นอนครับตอนนี้โจทย์พยายามให้เรามองรูปสามเหลี่ยมสองรูป โอเคครับรูปแรกที่โจทย์ต้องมองแน่ๆครับก็คือรูปนี้ รูปสีฟ้าสามเหลี่ยมสีฟ้านะ นี่ เพราะโจทย์กำลังจะหามุมเหลืองเนาะกำลังดูสีฟ้าอยู่ นะครับกับสามเหลี่ยมสีเอาเป็นสีชมพูแล้วกัน แปลว่าครับถึงแม้ข้อนี้โจทย์ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมก็จริงแต่เราโฟกัสแค่รูปสามเหลี่ยมฟ้ากับชมพูนะ ทีนี้ อ่ะเริ่มต้นครับ กำหนดให้ โจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง ก็คือกำหนดว่าสีแดง เอ อี เท่ากับ บี อี ใช่ไหม และก็กำหนดให้ ดี เอ ซี เท่ากับ ดี บี ซี ก็คือสีเขียว ถูกไหม ทีนี้แอบทดก่อน นักเรียนรู้แล้วว่าแดงเท่าแดง เขียวเท่าเขียว ถ้าเราทราบมุมนี้ด้วยก็จบใช่ปะ เพราะมันจะเป็นมุมที่อยู่บนด้านสีแดงเหมือนกัน จะใช้มุมด้านมุมได้ เพราะฉะนั้นครับ คำถามคือมุมนี้เท่ากันหรือเปล่า เออ คำตอบคือเท่า จำได้ไหมครับว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นตัดกัน มุมตรงข้ามย่อมเท่ากัน มุมสีดำมันคือมุมตรงข้ามของเส้นตรงสองเส้นตัดกันนั่นเอง ถูกไหม แปลว่ามันจะต้องมีขนาดเท่ากัน นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องการพิสูจน์ว่า มุมสีเหลือง เอ ดี อี เท่ากับมุม บี ซี อี อันนี้คือสิ่งที่ต้องการพิสูจน์เนาะ ขั้นพิสูจน์ครับ ก็เริ่มต้นจากสีแดง เอ อี เท่ากับ บี อี อันนี้คือสีแดงในรูปนะ มาจากกำหนดให้ ถัดมาครับ มุม A D E เอ้ย โทษทีครับ เขียนผิด ต้องเป็นมุม ดี เอ ซี เนาะ เท่ากับมุม ดี บี ซี นะครับ มุมสีเขียว โจทย์กำหนดให้ และก็ มุมสีดำเนาะ มุม A E D dog นะครับ A E D dog กับ B E C ทำไมถึงรู้ว่ามุม A E D มุมนี้นะ กับมุม B E C เท่ากัน เหตุผลก็คือ มันคือมุมที่เกิดจากเส้นตรงตัดกันใช่ไหม มุมตรงข้ามของเส้นตรงตัดกัน มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน เหตุผลคือเป็นมุมตรงข้ามของเส้นตรงตัดกัน แปลว่าตอนนี้ครับ ถ้ามองฟ้ากับชมพูนะครับ มีแดงและมีเขียวกับดำ ซึ่งครบองค์ประกอบของมุมด้านมุม เพราะฉะนั้นครับ สามเหลี่ยม A E D สีฟ้านะครับ กับสามเหลี่ยม B E C สีชมพูนะ เท่ากันทุกประการครับ แบบ มุม ด้าน แล้วก็มุม เพราะฉะนั้นครับ โจทย์ถามหาว่าแล้ว สองด้านนี้ล่ะ สองมุมนี้ล่ะ ถ้าในเมื่อฟ้ากับชมพูเท่ากันทุกประการ หมายความว่าทุกอย่างเท่ากันหมดเลย เขียวเท่าเขียว ดำเท่าดำ แปลว่ามุมที่เหลือก็ต้องเท่ากันด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น มุม เอ ดี อี ก็ต้องเท่ากันกับมุม D เอ่อ B boy C cat E ถูกไหม เอ ดี อี กับ B boy C cat E เหตุผลคือ เป็นมุมคู่สมในกัน นะครับ จบแล้วครับ ข้อที่สี่